เอาละครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพิพจน์AlmondBONนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod นี้เป็น mod Garcello mod เดิมนะครับ แต่ที่เพิ่มเติมคือเดี๋ยวจะมี boyfriend ที่เป็นวิญญาณไปกับ Garcello ด้วยกันนะฮะ <laughs> พี่เห็นว่า mod นี้ดูน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาได้ทำ boyfriend เนี่ยให้เป็น boyfriend Garcello เหมือน boyfriend ในเวอร์ชัน Garcello ที่แบบเป็นวิญญาณแล้วก็เปลี่ยนสีได้อะไรประมาณนั้นนะ และที่สำคัญนะฮะในฉากที่ 3 หรือฉากสุดท้ายนะฮะ นอกจากว่าจะมีศพ Garcello แล้ว ก็มีศพ boyfriend อยู่ด้วยนะมาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ถือว่าเป็นการรำลึกถึง Garcello นะฮะ มาเดี๋ยวเล่นไปด้วยกันเลยไป let's go
3, 2, 1, go!
<laughs> นี่ก็จะเป็นเพลงที่1นะครับของ mod Garcello นะ เห็นไหม boyfriend กลายเป็นวิญญาณแล้ว แล้ว girlfriend ร้องไห้ตลอดเวลาเลย มาไปด้วยกันเลยนะ เพลง Garcello นี่ฟังกี่รอบก็ไม่เบื่อนะฮะ พี่ชอบมากเลย มาเลย สังเกตดูนะ boyfriend เปลี่ยนสีตามลูกศรเหมือนตอน Garcello เป็นวิญญาณเลยนะครับ ฟังเพลงเพลินๆไปนะครับ พอดีเนาะ ได้อยู่นะได้อยู่ เพลงกดไม่ยากเหมือนเดิมเลย เอาละเพลงที่1ก็ผ่านไปแล้วนะครับมาเราไปต่อเพลงที่2กันเลย
3, 2, 1,
ถ้าใครจำได้นะฮะสำหรับรอบที่2ก็จะเป็น Garcello เหงื่อตกนะฮะแล้วก็มีเสียงไอแทรกด้วยนะ <laughs> เหมือนเดิมนะครับน้องๆการสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับไหน ฟังเพลินมากเลยนะ มาไอมา <laughs> เออได้อยู่นะ เออ เพลินๆไป เออมาเลย เออ Garcello ดูไม่ไหวแล้วนะฮะไอไม่หยุดเลย <laughs> ไปต่อเลยเพลงที่3กัน เออ <laughs> ทุกคนดูสิครับเห็นไหมเอ้ยมีศพ boyfriend ด้วย นอกจากมีศพของ Garcello แล้วยังมีศพ boyfriend อยู่ด้วยนะฮะ เออ นี่ฉากนี้พี่ว่าเข้าสุดละ <laughs> เหมือนกันมากเลย พ่นควันออกมา เออ เอาว่ะ มันไป ก็ได้อีกอารมณ์ดีนะ <laughs> พี่ว่าสำหรับ mod นี้นะฮะเพลงที่3เนี่ยดูเข้าท่าเข้าทีสุดแล้ว แล้วก็เพลงที่4นะเนื่องจากเป็นวิญญาณด้วยกันนะ Garcello boyfriend ไปอยู่เป็นเพื่อนแล้วนะ <laughs> girlfriend mod นี้ร้องไห้ทั้งเรื่องเลย <laughs> เออได้อยู่มาเลย ฟังกี่ทีก็ไม่เบื่อนะเพราะเหมือนเดิม ไทยปลามา
Tight bars though, man.
<laughs> เออ โอ๊ย <laughs> ลืมดู เออ มา เย้ ชอบมากเลยเพลงนี้ เตอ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  เตอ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  เออเพลินมากชอบ ถ้าใครสังเกตนะฮะทุกครั้งที่ปิดคลิปพี่จะใช้เพลงของ Garcello ทุกครั้งเลยนะตอนนี้ชอบมาก มาเพลงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ข้ามไปไวๆเลย เนื้อเรื่องมันเหมือนเดิมนะฮะสังเกตพี่จะกดข้ามไปหมดแล้วนี่เดี๋ยวพี่จะกดตายให้ดูนะฮะว่าตอนตายเป็นยังไงนะ <laughs> เนี่ยครับตอนตายก็เป็นอย่างนี้นะมี2ก้อนด้านล่างกระพริบด้วย <laughs> เป็นการตายแบบวิญญาณใครบอกเป็นผีตายไม่ได้นี่ไงตายให้ดู <laughs> มาไปเร็วๆเลยเพลงสุดท้ายแล้วมา let's go ชอบ เพลินมากเพลงนี้ เออ Yeah come on เออ เฟดไปแล้วนะฮะ Garcello หายไปแล้วนะเอ้ยถ้าฉากสุดท้ายเขาทำแบบ boyfriend fade ไปด้วยน่าจะเจ๋งกว่านี้เยอะเลยนะ <laughs> เอาละครับทุกคน mod นี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะเน้นเป็นการให้หายคิดถึง Garcello กันเฉยๆนะครับ แล้วก็เป็นการเปลี่ยน boyfriend ให้เป็นวิญญาณแบบ Garcello นะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะน้องๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ mod เปลี่ยน skin ของ boyfriend ให้กลายเป็นผีแบบ Garcello นะฮะหรือว่ากลายเป็นวิญญาณแบบ Garcello นะ น่ารักดีเนาะมีการจัดฉากจัดอะไรใหม่ด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงพบกันที่คลิปหน้านะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วเจอกันจ้าบ๊ายบายครับผมไป let's go.